อร่อยนะยาย
สวัสดีครับพี่น้องครับฮะ โอ้ยค่อยไปเดือนละสองเที่ยวกว่า
ไงผมว่าแม่น
เออ ไปไปมามาอยู่นี่ค่อยกันเลย
คันเนื้อกินแทนละแม่นโลดเลยเนาะ
เออค่อยไปขายลอตเตอรี่ไง เออขายลอตเตอรี่
ปลาดุกนา ซื้อหอมยายกัน
มารับเลขบ้านนี่ไหม ไปรษณีย์นี่ไหม ซื้อปลาพี่น้อง
ร้อยร้อยร้อย
โอ้ยอันนี้ร้อยเดียวครับพี่น้องปลาดุกปลาข้อนะครับ
แซ่บ
ปลาข้อนาเนาะยายเนาะ
ข้อหน้ามันขึ้นจากตาไอ้นะแม่มีสามตัวสี่อัน
เออปลาข้อนา ปลาข้อนาพี่น้อง
สี่เนาะ
ตลาดนัดบ้านกุดหว้านะครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ตรงไกลมาซื้อน้ำยาได้เนี่ย ยายเราหาปลามาขาย
เดี๋ยวหาเงินเดือนก้นบ่มีเงิน
ผักซื้อ <coughs> ปลูกขายเองเนาะ
ผู้ขายเอง
เออ
อุดหนุนเรากับผักกำนึงจ้า
แม่นอยู่คนบ้านเดียวกันพี่น้องคนเพชรบูรณ์เดียวกันคนลมสัก
มีมูลติมีมูล
บ่จนเราอีกกลับบ้านนะจึงหาบ่รู้ว่าเราเป็นคนลมสักไอ้เด่นน่ะ
เออก็บ่เห็นได้เว้ากันเด็กเที่ยเนาะ
ไม่ค่อยมาอยู่
ว่าเพิ่นว่าลมก็บ่รู้
ค่อยมาอยู่นี่ก็เก็บ10 ปีแล้วกันนะ
แม่นบ่หาหมาบ่ค่อยขึ้นบักขามอยู่เพชรบูรณ์ก็ฟังเขาเจ้าเว้าบ่รู้เรื่อง
เออ เออ เออแม่นอยู่คนเพชรบูรณ์อีเว้าแบบ นั่นแหละ
อืม
เว้าไอ้เจ้าไอ้แจ๊ไปแหละ
ลูกใหญ่แล้วก็เลยว่าเขากลับไปรับหน้าที่อยู่พุ่นก็เลย
เออ แล้ว แฟนเจ้าได้กลับไปอยู่นำบ่
อยู่ กลับนำกันหั้นนะ
โอ้แฟนเจ้าคนบ้านนี้ติ
แม่น
โอ้
บ้านกุดว่า
ผักลาวปลอดสารพิษแท้เดะ
มันกุดว่า
แม่น
มันกุดว่า
ธรรมชาติ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ท่านได้อยู่ก็เที่ยวอันนี้ไปตำแจวอยู่แต่เฮาบ่ได้
เราจะได้กลับไปอยู่เพชรบูรณ์แล้วจังหาฮู้ว่าคนบ้านเดียวกัน
ไหหู หูมืออีกอะ
<laughs> ไม่กลับก็แต่ว่าเราก็กลับมาคือเก่าล่ะไปไปมามาเออไปมามา
เฮ็ดยา ก็สะอ่อนแท้
ต้มใส่ปลาแม่
โอ้
เอามาตีมันน่ะต้มใส่ปลา
ซื้อแล้วยาย ซื้อไปยังกินบ่ทันเบิดเที่ยจะเสียไปให้หยัง
โอ้เห็ดกระด้างเนาะน่ะเนาะ
เฮ็ดกระด้างตัดจ้า
เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าแม่นบ่ยาย
<laughs> ค่ะ
โอ
เห็ดกระด้าง้ดอกคือกระด้ง
กระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้าเนี่ยพี่น้อง
อู้เราก็หั่นมาดีจัง
เออต้มซุปเนาะ
จ้าเท่าที่หั่นได้นะคะ
ซุปใส่งาโบราณแหละ
ค่ะ ไผมาปั๊บนี่นะโชคดีค่ะ
เออ
เพราะว่าอยากได้อันตัดมาประทันก็บ่ได้
บักอื้อบัก ซ้อนแต่บักอื้อเท่าไหร่
ได้ปลาแล้วบ่ยาย มาที่ถือมา หนัก
ของซี
ไก่พี่น้อง ไก่บ้านไก่บ้าน โอ้สอนบักเขือเนาะ
อืม
ตามไส้เกี้ยวนี่
เดี๋ยวมาแต่ไกลๆ
มะเขือเครือนะครับ โอ้บักแข้ง บักแข้ง
เออเอาปลาขมไปต้มใส่อ้ายกินบ่
เออกินได้เบิดแล้วบ่ขมก็ดอกกระเดี้ยดอก
มันบ่ขมเนาะเป็นสมุนไพร
อืม สมุนไพรไทยด้วยนะ
เท่าเลยละยายนี้10 บาทบ่
10 บาทนะอันละ10 บาท
ต้มเสื้อป่า
ตลาดนัดกุดว่าพี่น้อง
อยากบอกไทยเอาไปต้มเสื้อป่าเด้อ
ต้มใส่ป่าเด้อเนี่ย ต้มใส่ป่าแซ่บ
ตาเราก็เอาคือกัน
ๆ
โอ้ไปป้นตีตา
อืม <laughs> เอ้ย ถั่วแป๊บนี่นะเอ้ย อันนี้อะไรโอ้ข้าวโพด
มาอร่อยดีให้ยาย
ข้าวโพดบ้านกุดว่าหรือว่าบ้านดอนน่ะ
มันโดดค่ะ
โอ้โพดบ้านดอนบ่
ค่ะ
ของแท้รับประกันได้บ่ใหญ่
แม่นบอ บ้านดอนหรือกุดบา
เอา
ม่านละตัว
<laughs>
พูดว่าก็ได้มันโดนก็ได้
นั่นเห็นบ่
เออ
คัน
ส่วนมากแบบบ้านดอนนี่แบบมันขึ้นชื่อลือชาใช่ไหม
แม่ค่ะ
เออ
เอาคันตัวนี่ขายบ่เบิดเอาบอกความจริงมา
โอ้
เจ้าก็ว่าเอามาจากบ้านดอนแต่ว่าขายอยู่กุดว่าอันตัวเนาะ
ข้าวโพดบ้านกุดวานี่ล่ะเดี๋ยว
บ้านดอกบ้านกุวาอยู่ได้
เดี๋ยวนี้บ้านกุดวาเขาเจ้าข้าวโพดออกเห็นบ่
เออ
เกิดอยู่บันดอนแต่ว่า
คอยตอบ
เออ
ใหญ่มันเป็นไทยกุดหว่าเพราะว่าอยากมาขายของอยู่ตลาดนี่
เออ เออ
อุ่นมาไป
ย้ายมันอ่อนดีบ่
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันความอ่อนเหรอ
ถ้าบ่แซ่บมาคืนให้เลยค่ะ
หวานบ่
ถ้าบ่แซ่บมาคืนให้เลยค่ะ
โอ้ยคืนมาตะกาบกับแกนมันแล้วเห็นคือเบิดแล้วเหรอ
อ่ะบ่แซ่บดิ
จ้า เจ้าของก็โคตรหลายแล้วนี่ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้หน่อไม้เนาะอีหล่าสอนหน่อไม้ปะ
บ่แม่นน้อย
ว้าอันนั้นหุ่นไหมเออ
หน่อไม้
<laughs> นี่ไหม เนี่ยทุบแล้วแกงแบบลาวๆบ้านเฮาเห็นไหม พี่น้องอู้สะออนเนาะ จักบาทครับเนี่ยนะ
50
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายข่อยกินได้เด้ข่อยนำแล้วนั่นน่ะ
มันแรงเนาะ
กินไม่ได้บอก
เออ กินได้อยู่แต่ว่ามันผิด นิ่วเห็นไหม
เออ
เป็นนิ่ว แกงแซ่บๆ อันนี้ปูนาพี่น้อง ปูนาถุง จักบาทครับยายเนี่ย
ถุง50จ้ะ
โอ้ปูนาบ้านเฮาเด้พี่น้อง
จ้ะบ่อืดได้เลย
อันนี้ผักขม
ผสม4 บาท
ขมแซ่บขมนัวเนี่ย
อันนั้นเอาว่า
ขมแซ่บขมนัว
สามจ้ะ
เขียดก็มีได้ล่ะ
เออเห็นละ40 บาท
เขียด เขียดอีโมพี่น้องเขียดหลาย
แม่งมาทางพี่บ่
เออยังไปพุ่นละพะลุค่อยไปซอยพุ่นอ้าวบ่มีของแปลกๆขายบ่
เอา โอ้เราหุ่นดีเลยจำบ่ได้
ไม่ยังของแปลก ฮะ
จำบ่ได้ติ
เออ
เป็นยังที่จำบ่ได้
หุ่นดีขึ้นหุ่นดีหรือว่าอ้วนขึ้น
เอา ปีใหม่แล้วเนาะ แต่เก่าเราอ้วนวะ
<laughs> เอ
เ
อ
พอจอยบ่
ออ
บ่ได้น้องหนู นกบ่ได้บ่
จำได้คนบ่เห็น
บ่ได้ติ
มันบ่ค่อยได้มา
มาตลาดดูๆนะแม่สิซื้อไว้ให้
มันบ่ได้อยู่ประจำ
อืม ไปๆมาๆ
ย่ำซื้อไว้กับเที่ยวไว้
อืม
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีบ่
จังไรก็พาเขามา
อ๋อ ไก่ ไก่คุณพ่อเราก็มีนะครับไก่
ก็เตรียมไว้รออยู่
คุณพ่อเตรียมมาให้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้กินวันไหนนะครับ นี่อย่างนั้นนี่แหละ อ๋อ
ถ้าหาไปเอามือใดก็ได้คันเฮาคั่วเองนะ
เออ ยังบ่พร้อมเฮีย มือพุ่นละมือ
อยากได้อันนี้ไปให้ยายเขา
นี่หยัง
ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
พี่ปาค่ะ
10 บ่
นี่หยัง เอิ้นนี่หยังน่ะ
อันแนวดังไฟ
อย่าง
โอ้เนี่ยดังไฟ
ขี้ยาง
จ้าทุกอย่าง
ยายอันไหนมันดังดีสีดำกับสีขาวนะ
อยู่มือจ้าอยู่มือ
ดีเวิร์ดเอาสีขาวแล้ว ขี้ยางพี่น้อง
จ้า
เพราะว่าแล้วอัน บ่มีแนวโอย
จ้าขอบคุณหลายๆเลยอยู่นี่
ได้ครบแล้ว
บวบเหลี่ยม
เขาบอกเริ่มกันอะไรเริ่ม
บ้านข่อยเอิ้นบักน้อยน่ะ
มาหน่อยมาหน่อย
เออมะน้อย มะน้อย
มาหน่อยอยู่
แต่ว่าบ้านเจ้าบ่มีหมักข่อยเป็ด โอ้บักพริกไหมอ้อย
มางามไปซื้อแล้วเมื่อวาน คันอายุก็เอาอยู่แต่ว่าอีแม่เรากินบ่เปลือง
โอ้ พี่น้อง
ไปซื้อมาซื้อเพื่อนนี่
อุ้ยปานไปโดนไปนานเนาะคันได้อยู่ซั่นว่า <laughs> เว้าคือพี่น้องเอ้ย ไปนอนโรงพยาบาลคืนสองคืนเท่านั้นล่ะ
มักโอย
โอ้ยสะออดบักพริกเนาะ บักพริกเพิ่นนี่ บักพริกงามงาม มะแตงก็มี ในซื้อมะเขือไปไว้ให้แม่ได้อ้อย ไม่ใช่เราอยากแกงใส่หั่นใส่นี่ ขวาใส่หั่นใส่นี่
เจ้านั่นเพิ่นบ่
เออเจ้ามะเขือ
นั่นกระแปวซั่น
ลอกได้บ่ เจ้าใดก็ได้เอาแล้วมะเขือธรรมดามะเขือบ้านเฮานี่แหม
แต่ว่าบักเขือหลายมันได้น้อย
นี่ไง20 บาท โอ้ ผมนึกว่าเจ้าตดเนาะ นึกว่าเสียงตดผู้ใดว่าแป๊ดแป๊ดอยู่แถวนี้ว่า
บ่ได้ตดจ้าจ้า
เออ ปานเสียงตดเลย
บ่ได้ตูดดอกจ้าบีบสิ
มันเขาบีบใส่จ้ามันเลยดัง
<laughs>
มีแบ่งสาวว่ะจ้าแม่ กีหลาบ่มีจ้า
เป็นสาว
บ่แม่นข่อยเบิดละติ
เป็นสาวบ่มีก็มี10 บาทก็ให้ไว้ก่อน
10 บาทเอารถบ่ละ
ของเขาเจ้าแม่
นี่บ่ล่ะ
เจ้าฝากขาย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้
มีบ่
นี่ก็ของส่งเป้านี่แล้ว
นี่ต้องเป็นของนาง
เออก็ มีของก่อน
พอบ่
ก็สิพออยู่บ่พอก็มีเท่าใดก็เอาเท่านั้นแล้ว
เออได้มาอยู่เลยอยู่ดอก
10 บาท20 บาทจ้า
เออ
15ไม่มีป่า 6 17 18 19 20
พ่ออยู่จ้า
ไปย่างไปพุ่นอ้อมไปพุ่น
ได้และบ่เอาและบ่
เอาแล้ว บ่เอาก็วางไว้นี่ให้เพื่อนขายต่ออีกไหมตัว
ผู้น่ะนี่ผักบ่อุ่นเนาะผักไก่
อืม กลับแล้วพี่น้องได้กับข้าวแล้วนะครับกลับกันแล้วกลับกันแล้ว โอ้ ส่งไปพี่น้อง ลูกเบลอเบล่าเลย
เอาไหมจ้ามาอุ้มดิ
ลูกเบลอเบล่าโอ้ยมันซื้อหลายอย่างเลยใหญ่
บ่
เออมื้อหน้าก่อน
ขายทื่อๆเด้ขายทื่อ
มื้อหน้า เออมื้อหน้าก่อนเดี๋ยวสิเอาอยู่ดอก โอ้หมูไหม หมูค่าใหม่ๆเลยครับ
ๆไม่เห็นมันหรอก
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะได้กับข้าวแล้วกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ